ก็สูสีมากเลยเนี่ย
ครับมาดูตะกร้อข้ามหัวนะครับ ชิดภูพานกับรุ่งพัฒนาการนะครับกับคู่กันฝั่งนี้เป็นวโรชาบางบ่อนะครับ และข้ามหัวแป้นะครับดูครับฝั่งนี้เป็นผากุหลาบครับยก มาครับติดเกี่ยวครับ
โดดตะกร้อ
หลนนะครับ
โดนไปเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นักกีฬาพร้อม ศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับมา มาหาเชษครับดูครับกุหลาบยก
บนเรือแล้ว
ได้หนักแรงนะครับฝั่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นคู่หูรู้ใจนะครับ
ศูนย์ ต่อศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับกุหลาบเสิร์ฟ ไปที่รุ่งพัฒนาการครับ ดูครับชิดภูพานตียอดโอ้ยอดไม่เนียนครับ ไหลขึ้นไปครับห่างครับเชษตียอด หักด้วยหลังเท้าครับ โอ้โหตีผิดจังหวะอีกครับ เอ้า ไหลแป๊กอีกครับทางนี้ ลงดันมาก่อนครับ หล้นมาครับ ดูกันยาวๆครับ
ศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ชิดภูพานเสิร์ฟครับตัดยอด เฉียดเปิดครับดูกุหลาบ ไหลไป ออกนะครับโอ้โหลูกมันห่างนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับคู่หูเดินสายครับ ชิดภูพานขึ้นนำครับ
หนึ่งต่อศูนย์
เสิร์ฟมาไล่เส้นครับออกข้างครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
สูสีว่ะแต้มสูสีว่ะ
เอาครับชิดเปิด
แต่วิธีการเล่นฝั่งนู้นเหนือกว่า
ลงไหลสวยครับ
เอาไง เสมออยู่
ต่อศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ มาที่กุหลาบครับ ไหลไปสวยครับ
อยู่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 
เกี่ยวได้ครับ หม่งตรงนี้ครับโอ้โหติดเกี่ยวซ้ายขวาครับชิดบูบานแหมขาปลอมก็เกี่ยวได้ครับ
ควบคุมฝั่งนู้นมุมก่อนเนาะ
สอง ต่อศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ เอาเซตเปิดครับ
โดด
ออกไปเองครับโอ้โห ลูกมันห่าง อะไรครับเขาแย่งอะไรกันครับ
สามสองไง
สาม ต่อศูนย์
แค่เดียว
เสิร์ฟมาครับกุหลาบเปิดซ้าย เชตีครับอ่าเปลี่ยนทรงครับ
เฮ้ยอย่าจับมา เฮ้ยจับอย่าจับ
ไอชิบหายจับก็เสียแต้มนี่
เออ มาลงพื้นก่อน
ไปปากกุหลาบไป
ขอเส้นหน่อยครับขอเส้นหน่อย
ปากกุหลาบ
ศูนย์ต่อสาม
ศูนย์ต่อสามครับเมื่อกี้ก็ต่อหรือเขาลองคนนั้น
มาไหนเขาเขาลอง เขาลอง เอาวันนี้ลอง
อ๋อคนนั้นน่ะลอง
ใช่ใช่ตอนนู้นต่อหลัง ราคามีมีหลายราคาเหลือเกิน
<laughs>
ห้าสี่สามสอง
สามต่อศูนย์
สามต่อศูนย์ครับครับ ชิดภูพานเสิร์ฟครับ
ข้าว
ช่องกลางครับเชดเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ
โอ้ยก
กุหลาบยกถอยหลังครับ เอารุ่ง โรยมาสวยครับ
ตุ้มเห็นไหม
โอ้
ข้าวเนื้อ
เปิดไม่ดีครับ ความแข็งแรงครับชิดภูพานครับแต่หนักแรงครับก็ต้องอยู่ที่เชษบางบ่อครับถ้ายกเข้านะครับ
สี่ ต่อศูนย์
สี่ต่อศูนย์นะครับ อ่าเปิดด้วยหัว ยกสวยครับตรงนี้นี่ครับก็ไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันครับถ้ายกเข้าครับ
ไหนอ่ะของใครปลาเหรอ
ศูนย์ต่อสี่
ของใคร ไม่ไม่ไม่ของ
มาเนี่ยผม
ของปลาเหรอหรือว่า
ก็ดี สี่ต่อศูนย์
สี่ต่อศูนย์ครับเกมเสิร์ฟชิดภูพานครับ
โอ้สกอร์ขาดแล้ว
มาขวาครับกุหลาบว่าไง ลอยเข้าไปห่างครับ เอาครับชิด หักด้วยหัวครับ
โอ้น้องมงลูกมงดูดิอืม
แอบหยอดครับโอ้ยยกต่ำครับยกพลาดครับแปรกินเลยครับ
เขาเรียกว่าลูกแก่ลูกแก่
แก้ครับแก้ดีครับ
ห้า ต่อศูนย์
นี่ระวังขามันโยกเยก อ่าเหยียบข้างบนเนี่ยเหยียบบน กุหลาบดันห่างอีกแล้วครับ
ปุ่มหยอกกิน
หยอดไม่ข้ามครับ
ก็ขาดก็ต่อขึ้นแล้วหกศูนย์แล้วพี่น้องเอ้ย
ไปครับ หกแล้วเหรอ หกศูนย์
เออมาคุยกันมาคุยกันเออ
มันเป็นยังไง
เออนะคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยยกเสีย
มันเป็นยังไงครับ
เออ
ต้องเติมอะไรนะอันนี้อะไรนะ
ทีมงานทีมงาน
น้ำท่อมน้ำท่อมเติมน้ำท่อมหน่อยครับ
เออมันเจอมันเจอใบใบพลังหน่อย
เติมพลังหน่อยครับ ลูกมันขาดครับมันเหมือนขาดพลังครับ
ต่อศูนย์
หกต่อศูนย์ครับ
หนึ่งห้าร้อย
มาครับเชษเปิดหัวดูกุหลาบดันดันเข้าแล้วครับมาเติมพลังไปครับโอ
เติมพลัง้ใบแล้วโอ้
ใส่พลังเข้าไปนิดนึงครับว่า
เติมพลังใบแล้วมีไหนตอนนี้
น้ำหนักเข้าไปเลยครับ
ศูนย์ ต่อหก
ศูนย์ต่อหกครับ ไปหาชิดครับ ไหลสวยครับ เอาล้นครับอ่า เป็นแต้มไหมครับเชษบางบอยอด
หยอโอ้แต้มแรกมาแล้ว
มาแล้วครับแต้มแรกครับบางบ่อครับ
หนึ่งต่อหก
หนึ่งต่อหกครับ ไปหาชิดครับ
หยอด
ยอดครับ
ได้อีก
หยอดคืน
หยอดคืนโอ้ยมาแล้วแต้ม
อืมเอาครับตีได้ครับ
แต่เติมพลังใบขึ้นมา
มาทีเดียวสองแต้มเลยครับ
สอง
เฮ้ยง่ายๆเออ
ต่อหก
สองต่อหกครับ
สองรอก็มี
เปิดหัวครับ ล้นอีกแล้วครับเอาครับรุ่ง
กระโดด
ห่างครับ
โอ้ยกเสียเหมือนกัน
เอายกล้นคืนมา
โอ้ยกเสียเหมือนกัน เอายกเสียเหมือนกัน
เอายกไปไหน โอ้แย่งกันเกี่ยวอีกฝั่งนู้นครับ โอ้ยสามแต้มติดครับวโรชาบางบ่อครับ อะไรทางโน้นครับนำอยู่ดีๆครับช็อตไปดื้อๆครับ
โอ้ไล่มาเท่าไหร่นะ สามหกเหรอ
แหมจากหกศูนย์นะครับ
เอาถ้าเพิ่มพลังใบแล้ว
<laughs>
ต่อหกเสิร์ฟครับ
สามต่อหกครับ ตัดหน้าขวาครับลูกเสิร์ฟครับ เอาครับเบรกเกมเสิร์ฟไว้ก่อนครับแหมวโรชามาทีสามแต้มครับ
หก สามเสิร์ฟครับ
เกมเสิร์ฟชิดภูพานครับหกต่อสาม จุดผู้มาครับเชษ
สวัสดี
หลับไหล
ปุ่ม
เก็บได้ครับลูกนี้รุ่งยกสูงไว้ก่อน
โดด
ชิดภูพานกดไม่เหลือครับ
ปุ่ม
แม่ชุดสูงไว้ก่อนครับ
เต็มมาเต็มมาแล้ว
โอ้หัวตักเร็วจริงๆครับหัวครับหัวอย่างกับหัวปลาดุกเลยครับ เจ้าตัวนี้ก็เคยเล่นหัวล้วนด้วยนะครับ
ไม่ได้เตะตัว
ต่อสามครับ
ชุดสามคนเหรอ เตะไปแล้ว อาคมชนะ
นี่แหละ
โอ้ไหลสวยครับไหลสวยครับ
อ้าวคุยยังคุยยังคุยยัง
สาม ต่อเจ็ด
สามต่อเจ็ดครับ ชิดเปิดหัวครับ ห่างครับ โอ้จองหลังครับหลังว่างครับ
โอ้ตัวคุม
ตัวคุมไปปิดฝั่งนู้นครับ
เจ็ดต่อสาม
เจ็ดต่อสามครับ
เสิร์ฟครับ
โอ้ตีได้ครับลูกนี้
สามสองต่อสามสองต่อ
สามต่อเจ็ด
สามสองต่อ
สามต่อเจ็ดครับไม่พ้นหัว ลอยมาครับ
กูโยนได้กูจบ
สามสองต่อแล้วสามสองต่อ
ชื่ออะไรเนี่ย อ่า ไม่หมดเลย พี่พี่พี่ถอยหลังเข้ามานี่ได้ไหม
มันบังกล้องมันบัง
ไม่
ต่อ
กล้อง
หัวมันโผล่มัน
สาม
จ้างอย่าไป
สาม ต่อเจ็ดเสิร์ฟครับ
ไปสามสองลอง
สามต่อเจ็ดครับ
นี่ผมต่อให้นี่
หน้าซ้าย
ไปสองร้อยนี่
ตีใส่ตัวเลยครับ
ไปห้าลองขึ้นกันแล้ววะ
เอาครับรุ่งพัฒนาการเสริมครับ
อีกว่างแล้วว่าง
โอ้ยลองยังข้อแตกผมไม่มีไผตัวดอกหานั่นน่ะ
ต่อสองให้หน่อยการพนันอีกแล้วนะครับเสียเต้ยนะครับ
สามเจ็ดต่อสาม
แต่ฟ้ากุหลาบยกแบบนี้นะ
โยนได้ก็จบเหมือนกันนี่หว่า
เรียบร้อยแหละฟังนี่
ไปสามลองสาม ไปสามลองร้อยเดียว
สามต่อเจ็ด
อย่าหาลองกับเพื่อนนะ
สามต่อเจ็ดครับโอ้ยหลังไปครับ ไหลมาครับ
ฮะ
ทักไปที่เพอร์เทอรี่เลยนะครับอยากจะเล่นครับ
เจ็ดต่อสาม
เลยต่อดีกว่า
แอดมินไม่ส่งเสริมการพนันนะครับเอาครับ เฮ้ยยังไงหลังเท้าได้ครับไหลมาชิดภูพานว่าไงกดลูกนี้ โอ้ติดตัวครับ ขยับแต้มครับ
แปด
แปดต่อสามนะครับ
เสิร์ฟครับ
เอาครับไล่ซ้ายไป ยังห่างอยู่นะครับ ยังห่างอยู่นะครับชิดภูพานทันไหม แปมาก่อนครับ เอาครับ
ยกควบคุม
ฝากุหลาบไหลไปมาครับ
ตุ่ม
ติดหลังเท้าครับรุ่งโอ้โหไหลมาใหม่ครับชิดภูพาน ตีติดลำตัวอีกแล้ว เอาครับดันมาใหม่ครับ โอ้ยกดีเหลือเกินครับรุ่งพัฒนาการครับ
คู่ต่อไปครับนิวยูแลนทีมเทพครับ
คุณเอาหัวก้อยเนี่ย เดี๋ยวก้อยไปพัน
ทีมเทพนิวยูแลนเตรียมไปเลยครับ
ดูแต่ดูมูฟ
ตานี่
เก้าต่อสามเสิร์ฟครับ
เก้าต่อสาม
แท้ออกก้อยไปเลย
ไหลห่างครับ ลุงยังไงยังอยู่ครับ
ล้น
หลนครับเดี๋ยวปากุหลาบกุหลาบไปไหนไปไหน
หลัง
ยังอยู่ครับชิตภูพานไม่ยอมครับเอา
แก้แล้ว
ตี ใครครับ
ยกเข้ากลางยกเข้ากลาง
ต้านอยู่ไหมต้านอยู่ไหม
ลง
โอ้ยว่าก้มหลบครับ
ยกเข้ากลาง ยกยกทำไมอ่ะ
ออกหลังนิดหนึ่งครับ
ยกเข้ากลางยกเข้ากลาง
โอ้โห ลุงนั้นก้มเอาหัวหลบครับ
ทีมทีมนะครับ
ออกหลังนิดเดียวครับเช็คผิดพลาดครับ
เต้ยไหนไอ้เต้ยบอกใส่
เทวกับทีมนะครับ
เพื่อนเต้ยเพื่อนเต้ยรักเหมือนเดิมนะเพื่อน
ทักทักไปที่หนุ่มเลยครับ <laughs> เขาบอกต่อสองให้หน่อยว่า
ต่อเก้า
อีติดหัวครับมา เช็ด โอ้โห ลูกนี้
ไม่ลงให้ไง
กะกดเต็มเต็มครับยังไม่ขยับแต้มครับ เกมรวนไปนิดนึงครับ
เก้าต่อสาม
เก้าต่อสามครับมาครับอากุหลาบ ดันไปโอ้โหลูกนี้ เอาดูดิครับตีโอ้โห ปากุหลาบปากุหลาบโอเป่าป่าครับลูกนี้โอ้เป็นไปได้ยังไงครับโอ้ตีหนีครับ สิบต่อสามครับ โอ้เบรกเกมเสิร์ฟไว้ก่อนครับฝั่งนู้น
หยอดกุหลาบหยอดอย่างเดียวหยอดอย่างเดียวหยอดอย่างเดียว
ต่อสิบ
สามต่อสิบครับ ไอ้ เอาครับต้องแก้ไปก่อนครับยอครับ เก็บได้ครับรุ่งไหลอือหือลูกนี้หลังเท้ายังได้อยู่ แปะข้ามครับ ชิดเปิด ตีโอ้โหเสียงดังบึกเลยครับ
เดียวเกม
เปลี่ยนส่งครับเปลี่ยนส่งครับ โอ้โหได้ราคาแล้ววิ่งหน้าดูครับฝั่งนู้นครับ เปิดครับเชษ กุหลาบไหลห่างครับ โอ้โหเปิดอย่างนี้ก็ยังยกได้อยู่ครับดูโอ้โหเปิดทิ้งเปิดขว้างครับชิดภูพานแหม่มั่นใจตัวยกครับ
แต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
เอ็ดต่อสาม
สิบเอ็ดต่อสามครับ โอ้โหวันลูกเสิร์ฟครับ
สาม ต่อสิบเอ็ด
สามต่อสิบเอ็ดครับ ล้นนะครับเอาครับ อืมตีดีตรงนี้ สี่ต่อสิบเอ็ดครับ
ต่อ
จิตเปิดหัว เปลี่ยนส่งครับแมตช์พอยต์ครั้งที่สองครับฝั่ง
สิบเอ็ด ต่อสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ครับ มาหน้าซ้ายครับเชษเปิด ดูกุหลาบยกได้ไหมลูกนี้ยกสวยครับ ติดส้นครับแม่
ต่อสิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ดครับ เปิดหัว
สิบเอ็ด ต่อสี่เสิร์ฟครับ
สิบเอ็ดต่อสี่ครับ ครั้งที่สามครับชิดภูพานต้องมาเสิร์ฟเองครับ ยกได้อยู่ครับ
มันไม่เก็บมันอ่ะ
โอ้โหโอ้โหชิดเฮ้ย
โอ้ตามให้
โอ้โห
สี่ต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดครับสี่ต่อสิบเอ็ด
หมายเลขเท่าไหร่
ไปที่รุ่งครับ ไหลมา
อม
ได้ไหม
เฮ้ย
โอ้โหเกือบได้ครับ เกือบได้นะครับไอ้ลูกแก้นะครับไม่ใช่จะได้แต้มนะครับ
สิบเอ็ด ต่อสี่
ครั้งที่สี่ครับชิดภูพานสิบเอ็ดต่อสี่ครับ ตัดยอดเลยครับอุ้ยไหลลงเน็ต
ก็เกมครับผม
โอ้ไหลลงเน็ตครับเกมนะครับโอ้โหเราชาบังบอกครับได้ไปสี่แต้มครับ